สวัสดีจ้า แนนก็จะมาชวนเพื่อนๆไปหัวจุ่มครัวกันที่บ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้แนนก็จะมีเมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือข้าวต้มธัญพืช แล้วก็แนนจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเจียวกระเทียมด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเฮียเขาเข้าครัวเองเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเตรียมธัญพืชต่างๆ วันนี้แนนใช้เป็นธัญพืช 5 สีนะคะ ลูกเดือยแล้วก็ถั่วชิกพีค่ะ ไปเดี๋ยวไปเข้าครัวพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นธัญพืชที่แนนแช่น้ำเอาไว้1คืนนะคะ เห็นน้ำสีดำๆอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แนนใส่ถั่ว5สีไปในหนึ่งในถั่ว5สีนั้นก็จะมีแบบเป็นถั่วดำด้วยค่ะ ถั่วดำก็จะทำให้สีที่ได้ออกมาก็จะคล้ำๆหน่อยนะคะ น้ำก็จะคล้ำหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดอีกสักรอบนึงค่ะ นะคะล้างแค่รอบ2รอบก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม แล้วก็ถั่วชิกพีนี่เขาจะบวมขึ้นเยอะมากเลยค่ะเนี่ย อันเนี้ยถั่วชิกพีบวมขึ้นมาเยอะมากเลย แล้วข้าวที่แนนใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าวกล้องหอมมะลิเนาะ สีจะคล้ำๆอย่างนี้นะคะ แล้วเป็นข้าวหอมมะลิ และที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีขาวๆนี่คือข้าวเหนียวค่ะ แนนใส่ไปสัก1กำมือเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวซาวข้าวก่อนเนาะ แล้วก็ใส่หม้อที่ตั้งไว้เลย แนนเอาทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ ทั้งข้าวแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะคะ รวมกันไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใบเตยที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แนนก็ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็ขดค่ะ เพื่อนๆสามารถแบบว่าขดแบบเนี้ย ขดให้เป็นก้อนยังไงก็ได้ที่แบบว่าลงหม้อแล้วเขาจะไม่คลายออก ใส่ใบเตยไปก็จะช่วยหอมใบเตยได้มากขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ขดเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ช่วงที่ใส่ ข้าวไปใหม่ๆค่ะ คนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อ พอเขาเดือดแล้วก็ไม่ต้องคนก็ได้ก็ปล่อยให้เขาเดือดไป แต่ช่วงแรกๆนี้คนนิดนึง คนเป็นระยะระยะนะคะ เห็ดหอมเราก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ สักพักหนึ่งเนาะ ให้เขาบวมแบบนี้แล้วก็เอา ก้านจุกตรงเนี้ย เขาออก แล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นเนาะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแต่ค่ะว่าจะหั่นเป็นเต๋าหรือว่าจะหั่นเป็นรูปยาวๆก็ได้นะคะ เห็นมือใหญ่ๆนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้เฮียเขามาลงครัวเองนะคะ วันนี้เฮียเขาหั่นลักษณะยาวๆ แล้วนี่ก็เป็นกระเทียมสับค่ะ กระเทียมสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ข้าวต้มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะคนสักหน่อยค่ะ คนไม่ให้เขาติดก้นเช็คให้เรียบร้อยนะคะ ว่าติดก้นหรือเปล่า ไม่ติดก้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอให้สุกเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้คือเขาก็ยังไม่สุกเนาะ คงจะเริ่มเดือด เรามาดูเทคนิคการเจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเฮียจะเจียวให้ดูนะคะ อันนี้เราย้ายมาทำครัวข้างนอกนะคะ เพราะว่าการเจียวกระเทียมทำกับข้าวกลิ่นจะแรงเนาะ ก็เลยมา ทำข้างนอก เดี๋ยวเฮียช่วยบรรยายด้วยนะคะว่า ทำยังไงนะคะ เทคนิคการเจียวกระเทียม
ก็กระเทียมสับ ละเอียด ให้ละเอียดหน่อยแล้วก็ ไอ้นี่เลยแล้วก็มาเจียวกับน้ำมัน
ไฟ
พอเจียว
เป็นไง
ไฟปานกลางเจียวกับน้ำมันพอประมาณ และเนี่ยที่สำคัญคือเตรียมน้ำมันเอาไว้เพราะเดี๋ยวเราจะหยุดการ เดี๋ยวเราจะหยุด ตอนพอได้ที่เราจะหยุดให้มันได้ที่พอดีเลย
อ๋อ เตรียมน้ำมันเอาไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องใส่น้ำมันน้อยๆในตอนแรก
อ๋อ เจียวให้ดูเหลืองๆหน่อยใช่ไหมคะ
ได้ อันนี้เอาเหลืองเลย เนี่ยพอเป็นกระเทียมสับเนี่ยเดี๋ยวตอนที่มันได้ที่อ่ะ กระเทียมจะเป็นชิ้นสวย เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเอาไปใส่ข้าวต้มจะดูสวยงามมากกว่ากระเทียมที่เอาไปตำ
อืม ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ อ่อนมากอ่อนมากไหมคะ
ไม่ไฟปานกลางใช้ไฟปานกลางค่อยๆไป
ไฟมันกลางนะคะเดี๋ยวดูไฟ
อืม
ไฟจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าเราใส่ที่กั้น ไฟประมาณนี้ เนาะ เราใส่ที่กั้นกันลมเอาไว้นะคะเพราะเป็นครัวนอกก็จะเห็นไฟเล็กๆนะคะ
เนี่ยอ่ะใกล้ที่ได้ที่แล้วเนี่ย
ใกล้ได้ที่แล้ว
เอาเหลืองเลยนะ
เหลืองพอดีเลยเหรอคะ
เอาเหลืองเลย
เหลืองตามความต้องการเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เตรียมพร้อมนะคะ น้ำมันอยู่ในมือแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเลย
ปิดไฟเติมน้ำมัน
อืม อันนี้คือ
เสร็จ
เติมน้ำมันไปเพื่อให้เขา
ลดอุณหภูมิทันที
อ๋อแล้วก็
ก็จะเรียบร้อยก็เสร็จเลยได้ที่เลย
โอเคใส่ถ้วยเลยนะคะ
อืม อืม
อันนี้ซ้อนเอาเฉพาะน้ำมันใช่ไหมคะ
อืม
นี่นะคะเป็นเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงวันนี้ก็จะมีเหล้าจีนซอสหอยนางรมนะคะแล้วก็เป็นซอสเห็ดหอมนะคะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็มีน้ำตาลค่ะแล้วก็หมูค่ะหมูอันนั้น1แพ็ค1แพ็คเท่าไหร่คะครึ่งโลป่ะคะ
ครึ่งโล
นำเห็ดหอมมาผัดกับน้ำมันที่เราซ้อนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ผัดนานแค่ไหนคะ
ผัดพักนึงให้เห็ดหอมมันหอมจริง
หลังจากนำเห็ดหอมไปเจียวน้ำมันนะคะแล้วก็เฮียเขาก็จะใส่หมูเข้าไปค่ะ1แพ็คก็ครึ่งกิโลนะคะ ต้องใส่น้ำเปล่าไหมคะเฮียหรือไม่ใส่
เดี๋ยวลองดูก่อนว่า มัน
น้ำหมูอาจจะออกอีกนิดนึงใช่ไหมคะ
อืม
หมูเริ่มสุกแล้ว อันนี้เฮียเขาก็จะใส่ซอส ไม่ใช่ซอสสิเป็นอะไรซีอิ๊วขาวปะ
อืม
ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ มันก็คือซอสนี่แหละเนาะ
อืม
ซอสซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ไปเยอะไหมคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะได้ไหมคะ
ประมาณ
ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ หอมอะหอมซอส หอมเห็ดหอม อันนี้เฮียไม่ได้ใส่น้ำไปแต่อย่างใดเลยนะคะ น้ำหมูเขาจะออกเองอีกนิดนึง อันนี้เฮียเขาจะผัดแห้งๆใช่ไหมคะ
อ่า
ผัดจนกว่าจะแห้งเนาะ อันนี้เป็นสไตล์จีนใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เป็นการทำข้าวต้มทรงเครื่องแล้วก็เป็นผัดหมูเห็ดหอมสไตล์จีนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่เหล้าจีนไปด้วยนะคะ เหล้าจีนใส่ตอนไหนคะ
ตอนใกล้ๆเสร็จ
ใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผัด ให้แห้งอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปเลยนะ เฮียเขาเพิ่มซอส เห็ดหอมไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ เพราะว่าด้วยตัวข้าวต้มแล้วเราไม่ได้ปรุงอะไร เราต้องปรุงหน้าค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงนะคะ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮียจะใส่เหล้าจีนเข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป1ฝานะคะ เหล้าจีนเนี่ยพอผัดไปนี่คือเขาก็จะระเหยหมดแล้ว เหลือแต่ กลิ่นที่หอมขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มของเราก็ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะน้ำเขาก็จะข้นๆหน่อยนะคะที่ใส่ ข้าวหอมมะลิไปนี่เพื่อที่จะให้เขาข้นนะคะข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวเนาะแล้วก็วิธีการดูว่าสุกแล้วหรือยังก็ดูที่ถั่วชิกพีเป็นหลักค่ะเพราะว่าถั่วชิกพีเขาก็จะสุกยากนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันเลยค่ะ นี่ค่ะเครื่องเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีต้น อันนี้เป็นต้นหอมนะคะต้นหอมผสมกับ ใบขึ้นช่ายนะคะ และนี่ก็จะเป็น กระเทียมเจียวของเรานะคะเห็นไหมสีสวยๆนะคะ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการทำอาหารของบ้านเราก็กดติดตามเอาไว้เลยจ้าสำหรับวิดีโออื่นดูกันหรือยังคะเดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ท้ายคลิปเลยนะคะกดเข้าไปดูได้เลยจ้า ถ้าหากเพื่อนๆชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยเพิ่มนะคะสำหรับเมนูข้าวต้มไม่เค็มก็สามารถที่จะใส่ซอสหรือใส่เกลือเข้าไปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย